มื้อเที่ยงนี้ขอฝากท้องไว้ที่ฟู้ดดี้ฟาร์มบางใหญ่ค่ะ มีของอร่อยเพียบดูจากร้านแรกที่เราเจอได้เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นของหวานก่อนเลยร้านฟู่เปล่านะคะซาลาเปาทอดน้ำจริงเขามีไส้เค็มด้วยนะคะ
ร้าน ความ
แต่เราชอบไส้หวานค่ะ วันนี้เราก็เลยสั่งมาแบบจุกๆ อะไรกันเนี่ยนี่แค่ร้านแรกเท่านั้นนะคะ ก็เจอเข้าไปแบบหืมอร่อย เราสั่งมาเป็นไส้ถั่วนะคะ แนะนำให้กินหน้าร้านแบบนี้ไปเลยค่ะ กินร้อนๆอร่อยดีดำแล้วก็ไส้มันม่วงถูกใจมากเป็นชิงโชคครบรอบ
ไส้งาน เจอแคม
สอง ปีของตลาดด้วยไว้มาบอกท้ายคลิปนี้เขายังมีโซนต่างๆ
นอกจาก
หลากหลายเลยค่ะร้านต่างๆ
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนี่มีร้านทำเล็บด้วยร้านนวดก็มีค่ะ
กว้าง
มากๆที่จอดรถเพียบเดินแบบไม่ต้องอุดอู้เลยนี่แวะกินน้ำกันหน่อยเริ่มร้อนแล้วนะคะ
อากาศ
ก็ต้องกินน้ำมะพร้าวกันหน่อยค่ะเย็นชื่นใจย่างไฮปิ้งย่างจะเยียวยาทุกสิ่งจัดมาเลยค่ะหมูกระทะนี่นุ่มมากๆค่ะ
ร้าน หมู
แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเข้ากันเข้ากันค่ะทุกคนร้านนี้สะดุดตามากต้องแวะหน่อยแล้วค่ะขวัญใจข้าวซอยแบบเรานี่ต้องไม่พลาดซอยเนื้อนุ่มละมุนละลายไปเลยค่ะ
ร้าน ข้าว
อันนี้ชิมแล้ว confirm ก็มากินอาหารเหนือแล้วก็ต้องนี่เลยสิคะไส้อั่ว
ไหนไหน จัด
มาให้เต็มเต็มๆชุดเลยค่ะ ขออีกนิดนึงค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวรสชาติเป็นเอกลักษณ์เข้มข้นถูกใจค่ะร้านนี้ชอบกินอาหารเหนือแบบเราบ้างคอมเมนต์มาหน่อย
รถ ใคร
ร้านก่างโต้งอาหารเหนือสาขาตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มนะ ต่อไปก็ต้องร้านนี้เลยค่ะ บ้านเนื้อหอมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นโอ้โห เห็นเขาตักแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวต้องสั่งกลับบ้านก็ยังมีอีกหลากหลายโซนนะทุกคนฟู้ดดี้ฟาร์มบางใหญ่อยู่ในซอยวัดพระเงินนนทบุรีใกล้ตลาดต้นไม้ค่ะ
แล้วก็ ตลาด
ปักหมุดไว้ได้เลยตอนนี้นะทุกคนใครที่เข้ามาใช้บริการในตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มนะคะ
แล้ว
ครบทุก ห้าสิบ บาทรับสิทธิ์คูปองหนึ่งใบรางวัลนี้เลยค่ะ
ลุ้นรับ
เป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันมูลค่า หกหมื่นบาท
กิน
ของอร่อยๆแล้วยังได้ร่วมสนุกมีของรางวัลแบบนี้เนี่ยอื้อหือต้องมาแล้วไหม